อัดคลิปแม่แดงไปเนาะคนก็เบิ่งหลายหลาย
ค่ะ
เมื่อคืนนี่ฝัน
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ แม่แดงสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดี FC นะครับแม่แดงมา
พี่น้อง
จ้า
แล้วนะ
อยู่
สวัสดี
ครับตอนนี้
กับแม่แดงนะคะท่านผู้
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดี
สวัสดี
ชมเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับแม่แดง
พอดีมากคุณแม่เพิ่นอันย่างไปซื้อของมากินเนาะเฮาก็เลยนั่งเล่นเนาะกินเมียงอยู่หมองนี่แหละพี่น้องก็เลยว่าเอ้าแม่แดงมาพอดีว่าจัน ย่างไกลมากก็เลยทักคุณแม่เนาะ คุณแม่คือว่าเพิ่นฝันแหม ฝันบ่แม่
ฝันเลยว่าได้เป็นตัวเลขฝันเห็นกองทัพงูเมื่อคืนนี่
ฝันเห็นกองทัพงู
แต่ว่างูก็คือบ่แม่นงูที่เฮาเลยเป็นงูเป็นทรง เป็น มาเป็นฝูงแล้วก็มีเจ้าของพร้อมเจ้าของงูที่
ค่ะ
มันเป็นกองใหญ่ๆเลยงูมันเป็นกองทัพใหืญ่ๆเลย
อ ม
ครับ
ค่ะ
ก็เลยว่าเอ้ากูฝันเห็นงูจังซี่เจ้าของแต่ว่าผู้ที่เจ้าของงูนั้นเป็นผู้ชาย ยืนอยู่เป็นคนดำๆก็บ่แม่นคนคือที่เฮาเด้
ค่ะ
อืม
บ่เป็นคนคือที่เฮา ควาคนคือบ่แม่นคน ที่อันยืนคุมงูอยู่นะ
ครับ
ว่าคือจังเอางูไปเล่นกลมันก็บ่แม่นน่ะแหมมันหลาย
ค่ะ
หลาย
มันหลายคือจังมันเป็นหังนี่มันเป็นฝูงมาเลยนะ
หลายเลย เออเป็นฝูงเลยหลายเลยืนับบ่ได้เลยว่า
อ ม คุณแม่
บ่
ไง
ฝันเห็นงู
ฝันเห็นงู
ฝันเห็น
ได้นับแต่ว่าฝันความฝันอันนี้มันสิเป็นจังไดก็เลยบ่เคยฝันจักเทื่อ
ครับ
ค่ะ
บ่เคยฝันเห็นอันเป็นจังซี่จักเทื่องูนั่นก็เป็นตัวสีดำ
โอ้งูสีดำ
ค่ะ
งูเป็นตัวสีดำก็ลอยมายาวๆลอยมามันเห็นแม่น่ะย่างไปนะก็ลอยมาเกี่ยวมากอดพันโตแม่เขา
ตัวใหญ่อยู่บ่แม่
ก็บ่แม่นว่าใหญ่ก็ประมาณ ซ้ำไม้ อันไหนวะ ก็บ่ใหญ่ก็ดอกประมาณ3นิ้ว3นิ้ว
ส่ำด้ามผ้าเนี่ยบ่ครับ
ประมาณ ซ้ำด้ามผ้านี่ล่ะมันลอยมา ก็พามาพันบ่แม่นน้อยโตเด้อประมาณ3โต 4โต
แต่ว่าบ่เฮ็ดอันตรายเราบ่ครับ
บ่
พันอย่างเดียว
มาลัดเกี่ยวมาเกี่ยวลัดโตแม่ ซอยนี้ก็เลยบอกเจ้าของงูนั่นก็เลยมาดึงออกมาดึงงูนั่นออก มาดึงงูออกจาก
ทั้งเกี่ยวทั้งรัดบ่
เบอร์มันลัด
อื
เกี่ยวพันโต
ม
ลัดโตไว้
ค่ะ
ก็เลยบ่เคยฝันจักเทื่อ บ่เคยฝันจังซี่จักเทื่อมัน
มีฝันเท่านี้ละว่าง่ายๆ
ฝันตอนนี้ล่ะ เอาคือฝันเห็นฝูงงูจังซี่ก็เลยว่า ฝูงงูแบบแม่นบ่แม่นงูอันที่มีพิษบ่แม่นงูที่อัน เป็นอันตราย
เป็นงูที่บ่มีพิษ
บ่
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
ลอย
ลอยมาก็เกี่ยวเราเลยบ่ครับ
มาลอยมาพันโตเฮาเกี่ยวโตเฮาพันโตเฮาเข้า โอ้ยก็เลยว่า
อ๋อ
เป็นหยังน้ออันนี้คือจังสิมา อันนี้ก็เลยคือมันเป็นคือหันใจบ่ออกก็เลย เจ้าของที่เพิ่นคุมงูน่ะเพิ่นก็เลยมา เอาออก
แล้วแม่คิดว่าเป็นจั่งใดบ่
มันบ่เคยฝัน
เออๆเป็น
มันบ่เคยฝัน
บ่เคย
บ่เคยฝันแบบนี้จังซี่บ่แม่
เออบ่เคยฝันจั่งซี้จักเทื่อ
โอ้บ่เคยฝันแบบนี้อยู่ดีๆฝันแบบนี้แม่ก็เลยคิดว่าแม่ฝันแปลกแม่นบ่
เออ มันฝันแปลก
อืมค่ะ
บ่เคยฝัน ถ้าเบิ่งนำตำราอันที่ฝันนั้น
อืม เบิ่งตำราแล้วเป็นจั่งใดแม่
อาเขาว่าจั่งใดแม่
ตำราเบิ่งมื้อแต่ก่อนแล้วแต่นี้บ่ได้เอาออกมาเบิ่งแต่ก่อนน่ะมันก็เบิ่งเบิ่งนำตำรามันก็มีเลข
ค่ะ
อยู่ในหั้นมีเลขอันที่ตำราฝัน
อ๋อ เบิ่งในตำราแล้ว
บ่ทันได้เบิ่งเดี๋ยวนี้ เพราะว่าแต่
เอ้า
ก่อนพู้น
อยู่ไสล่ะตำราแม่คือบ่เอามาเบิ่ง
ตำราจักมันอยู่หั้นบ่อยู่บ่เพราะว่ามันมีตำราฝัน
อ๋อ ปกติแม่จะเบิ่งในตำรา
เบิ่งนำตำรา มันมีตำราบอกเลข
ค่ะ โอ้
มันสิมีรางวัลมันสิคิว
มันสิรู้ว่าในเราฝันเห็นงู
เออ
ว่างูเกี่ยวหรือว่างูเป็นลักษณะนี้
ว่าเป็นงูเกี่ยวงูหยังมันสิมีเลขอยู่ในหั้นมีเลขอยู่ในตำรานะเพิ่นสิบอก
โอ้ จ้ะ เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้พี่น้องเราบ่มีตำรา
หรือว่า แม่แดงให้ไปเลขตัวนี้มันจะอยู่จังซี่บ่ครับ แม่แดงเคยให้แต่ต่อหางเลขไปเด้
เห็นบ่งวดก่อนน่ะ
ครับ
อืม
งวดก่อนน่ะก็บอกอันตัวเดียวอัน78น่ะ
ครับ
มันก็อยู่คงที่
ครับ
อืมงวดก่อนให้ไป78ก็อยู่คงที่
เออ
งวดนี้เด้บาดนี้
แต่ว่าคันสิมาเอาเลขตัวอื่นมันก็สิเป็นหลายไป
ครับ
คันถ้าตัวที่เลขแรกนั่นมันก็สิอยู่คงที่
เพราะว่างูมารัดแม่ไว้ไหม
แม่
แม่นเนาะ
ก็น่าจะอยู่แล้ว
หมายความว่าแม่ฝันแบบนี้คืองูรัดแม่ก็เลยคิดว่ามันบ่ไปไสจั่งซี้บ่
อืม ก็ตัวเก่านี่ล่ะว่าง่ายๆไปไส
ก็
เออ
บ่ได้
บ่รู้ว่ามันก็บ่
เนาะ
เคยฝันน่ะแหมแต่ว่าสิไปค้นหาตำราอยู่
ครับ
สิไปค้นหาตำราที่อันเอาไว้อยู่ มันมีตำราอยู่
ปกติหนังสือตำราแม่อั่นแม่นบ่คิวบ่
มี แม่น
อืม
คิวเพราะว่าฝันสิมาเบิ่งนำตำรามันสิคิว
ค่ะ
คือว่าฝันว่าได้ฟ้อนได้หยังได้ไหว้จั่งซี้มันก็สิคิวอยู่หั้นน่ะ
อื ม
นำเลขน่ะมันก็สิออก
ตำรา
แต่ว่า
มาตัว
ได้มาแต่ดนไปแม่
ตำราซื้อมาตั้งแต่กรุงเทพ
ค่ะแม่
อืม
ไปทำงานก็เลยซื้อเอาตำรามา
อืม
คุณอันดาบอกว่าจะเป็น 72
เขาเรียกว่าตำราความฝันเนาะแม่เนาะ
แต่ว่าอันมันฝันเห็นงูนี่มันมารัด แม่ก็เลยตีว่า74
หึ
โอ้แม่ตีเลขแล้ว
74
เออ
เป็น 74ค่ะท่าน
โอ้
เออ
ผู้ชม
74
ครับ
บ่
74
บ่แม่นสิออกเลขลาวซะบ่แม่มื้ออื่นนี่ 74
โอ้ อืมเลขหยังล่ะแม่บัดนี้
จักเลขหยังบ่รู้ว่ามันออกเลขหยังก็เลยตีว่า
ผมว่ามันสิออกเลขลาวเด้อมื้ออื่นนี่เด้นี่ 74
เพราะว่าก็เลยตีว่า74มันมารัดตัวแม่น่ะแหม
โอ้
ครับ
มันมารัดแม่มันเป็น 4งู
งูมันเป็นเลข7บ่
เพิ่นว่างูมันเป็น 7แม่หญิงเป็น4
ผู้หญิงเป็นสี่
เออ 74 โอ๊ยก็แม่นแล้ว
โอ้แม่ก็เลยตีเป็น 74นะคะท่านผู้ชม
แม่นครับแม่บอกว่า 74
แต่ว่าจะเป็นแม่คิดว่าเป็นหวยอะไร
แต่ว่าบ่เคยฝันจักเทื่อ ก็หวยอิหยังก็บ่ได้บ่รู้จักนะ
ลอง
บ่รู้
ว่ามันสิออกเออเออ
ซื้อเบิ่งเนาะแม่เนาะหาว่าสิเป็นหวยลาว
อื ม
เออ
มื้ออื่น
หั้นล่ะ
หวยลาวพัฒนาก็ลองซื้อเบิ่งนะครับเด้อ
มันบ่เคยฝันน่ะแหม
74
ครับเสี่ยงไปตั้งแต่ลาวพัฒนาพี่นะครับ
เออ
ยันรัฐบาลไทยนะครับ
เออ แม่น
เอาคุณแม่ก็ตีความฝันนะครับ
เพราะว่าก็ มันก็เลยมันถ้าเป็นงูมันก็เป็น7น่ะแหมแต่ว่างูมันบ่แม่นน้อยโตบัดนี้ มันเป็น
มีจัก
งูหลาย
กองทัพงู
โตแม่
ที่
กองทัพงู
มันเป็นกองทัพงูเลยแหม
บาด
มาหลาย
มันเป็นกองทัพงูเลย
ไม่เจ็ด ยืนเจ็ดแล้วแล้วสนะ
ก็เลยว่ามันสิ
เน้นเจ็ดเนาะ
ก็เลยว่าเลขนี้ต้องมี7
น่ะ
ครับ
มี7เพราะว่ามันฝันเห็นงูเลย
ครับ
คือโตเห็นอยู่อันนั้นว่า7นั่น
เห็นหยังก่อนผมฝันว่าเห็นหยังบอก FC เนี่ยเขายันเขาบ่เชื่ออันนี้คือแม่แดงนะครับ
71 เลย
ไปน้ำกันนะครับ ไป กราบพระนะครับ ที่
ค่ะ
ข้างบนภูเนาะวัดภู
เพิ่นเห็น เพิ่นเห็น 71เลยแหม
นะเห็น 71
ค่ะ
เพิ่นเห็น 71แต่แม่บ่เห็นดอกแต่แม่บ่เห็นแต่ว่า
นะครับอันนี้ ผมมีไผเห็นครับ ขึ้นไปน้ำกัน 4คนเนาะ
บ่มีผู้ใดแต่ว่าศักดิ์สิทธิ์เด้พระองค์นั้นศักดิ์สิทธิ์
มีแต่ผมเห็นคนเดียวนะครับเด้อ
ครับเพิ่นให้โชคให้ลาภจังซี่บ่ครับ
จ้ะ
ขอพรเพิ่นขอหยังก็ได้แม่นบ่
นอกบ่ค่อยมีผู้เห็นแต่ว่าโตเห็นก็เลยว่าเอ้า
แต่ว่าเขาขึ้นไปเขาบ่ได้ขอหยังเนาะแม่เนาะ
เราก็บ่เห็น บ่ได้ขอบอก
คือกราบไหว้ซื่อๆเนาะบ่ได้ขอเลขขอเบอร์เลยเนาะ
เลยว่าบ่ให้ขอเลขบอกเลยว่าบ่บอกนำบ่เพิ่นสิให้เองบ่ต้องไปขอ
เออ เพราะว่าไอ้พระตรง
ค่ะแม่
จ้ะ
นี้มีคนถูกหลายบ่ครับไอ้ที่ผมขึ้นไป ตามปกติคือเขาถูกหวยแบบนี้
ถูก ถูก ถูกเพราะว่าคนส่วนมากคนสิไปสร้างอันนี้ถูกเพราะว่าตัวไปเปกแล้วเราก็แม่ก็เลยคิดว่าเอ้า ตัวเห็นเลขก็เลยว่าแปลกแต่ที่แม่บ่เห็นแต่ว่า อัน ตัวไปเห็นเลขอยู่ในอันหน้าพระน่ะเพิ่นอาจสิโผดผายเพิ่นอาจสิให้
แม่นครับ
เพราะว่าเพิ่นเคยโปรดภัยผู้อื่นมาแล้วขึ้นไปนี่เห็นจังซี่เลยบ่คะแม่
อืม เออ หั้นล่ะเห็นเป็นโตเลยเดะ
คนที่เคยถึกหลายๆก็มีแม่นบ่เพิ่นจนได้มาสร้างบ่
เพิ่นบ่ค่อยซื้อหลายมันอันที่เพิ่นเคยที่เพิ่นมาน่ะเพิ่นถูกอยู่แต่เพิ่นก็บ่ซื้อเลขบ่ได้เพิ่นเห็นซื่อๆแล้วก็บอกผู้อื่นซื้อ้
โอ เพิ่นซื้อบ่ได้ต้องบอกคนอื่นซื้อแก้เคล็ด
เออ เออเพิ่นซื้อบ่ได้คือจั่งแม่นี่คันซื้อก็คันไปซื้อก็คือบ่ถูก
อืม แม่ต้องบ่ซื้อ
บ่ซื้อ
ถ้า FC เบิ่งให้ FC ซื้อเอา
เนาะ
ถ้าไปซื้อก็คือบ่ถูกแม่บ่ซื้อเลขแล้วแม่ก็บ่ค่อยมักพร้อมเพิ่นเอามาเอาความฝันมันมา
แม่นบ่คะ อื ม
ครับ
ฝันบ่ค่อยซื้อเลขเดะ
มีคนคอมเมนต์ว่าคือเขาชอบ
บ่ค่อยซื้อเลข
คนคือแม่แดงเพราะว่าหยังแม่แดงเป็นคนแบบ คือเราซื่อแหมเวลาเราอัดคลิปนี่คือเราก็อัดตามความรู้สึกเราคำเว้าเราเราบ่ได้ acting อิหยังอะนะ
บ่ได้
คล้ายๆกับว่าแม่นั่น
เตรียมบ่ได้หยัง
แม่ใจบุญแม่บอกไปวัดแม่ก็บ่ให้ขออิหยังแม่นบ่แม่
แม่นครับ
แม่นบ่ขอจะบ่ต้องขอมันสิมาเอง
อืม น่ะ
สิมาเองเพราะว่าเราอย่าไปขอไปกราบพระอิหยังก็ช่างอย่าขอว่าให้ผู้ข้าจั่งซั้นจั่งซี้ผู้ข้ารักษาอิหยังก็ช่างอย่าไปขอเพราะว่าเราเป็นการแลกเปลี่ยน
อืม ค่ะ อืม
มันเป็นการแลกเปลี่ยนของกันแต่ว่ามันสิเป็นหนี้กัน
อืม อืม อืม
เพิ่นสิให้เพิ่นสิให้เราเองเพิ่
อื ม
ครับ
นสิมีมาให้เองว่าเอออัน ไปกราบพระจั่งซี้ก็ สาธุเด้อให้ผู้ข้าให้ลูกผู้ข้ามีการมีงานให้ลูกผู้ข้าอันได้การได้งานทำดีๆสิ่งดีๆที่เข้ามาจั่งซี้
ค่ะ
ก็บ่มันก็บ่เป็นการที่อัน
อื
ไปขอเพราะว่าเพิ่นรับรู้อยู่แล้วว่าเราอยากต้องการอยากได้หยัง
ม เพิ่นรู้อยู่แล้วเราบ่ต้องเว้าดอก
เออ เออมันเป็นการแลกเปลี่ยนกัน
อ๋อ ค่ะ
ครับ โอ้แสดงว่ามื้อนั้นเนาะเดี๋ยวผมบอก FC ก่อนมื้อขึ้นไปไหว้พระเนาะผมเห็น717นะ
ค่ะ
นั่นดิ
ค่ะ
คือ3โตนะครับ 717นะครับ
นั่นดิ
อันนี้บอกไว้เนาะ
อันนี้อัน
คือแบบว่าเขาบ่ปิดบัง FC บ่ปิดบังไผเขาบอกเลยครับผมคือแบบว่า
เออ
อันนี้อยู่ฐานพระเนาะ
717 อยู่
เออ
อยู่ตรงหน้าตัก
หน้าตักพระเลย
แต่ว่าพระ
นะครับผม
ถ้าเลาศักดิ์สิทธิ์อีหลีแต่ว่ามีคนไปขออยู่ว่าอยากให้แต่ว่าอย่าไปบนมีคนไปขอว่าอยากให้ลูกได้ไปทำงานเมืองนอก อันไปขอช่วงปีกายนี่ล่ะไปขอว่าอันช่วงสงกรานต์เพิ่นไปหดพระ
ค่ะแม่แม่
ก็เลยอธิษฐานว่า ให้ลูกผู้ข้า ให้ได้ไปเมืองนอก คันสิ อั่นศักดิ์สิทธิ์อีหลีมีบารมีก็ให้ได้ไปเมืองนอก
อืม อืม
ลูกเลาก็ได้ไป อั่น ญี่ปุ่น
ได้ไปญี่ปุ่นอีหลีได้ไปเมืองนอกอีหลีบ่คะแม่
ได้ไปญี่ปุ่นได้เออ
โอ
เลาก็บ่ได้บนดอกแต่ว่าเลาเอาพวงมาลัยไปให้บัดนี้
้ บ่ได้บน
บ่
แสดงว่าไปนี่เพิ่นฮู้แล้วว่ามาหยัง
เออ บ่ได้บนแต่ว่าเพิ่น
เฮาเอิ้นเพิ่นว่าปู่บ่รึหยังค่ะ
ปู่เอิ้นปู่
ปู่หยังแม่ชื่อเพิ่นค่ะ
เพิ่นได้ยินมีแต่เพิ่นว่าเอิ้นปู่ซื่อๆนะเพิ่นไปเพิ่นไปเจ้า
เอิ้นเจ้าปู่ซื่อๆแม่นบ่ค่ะ
เพิ่นขึ้นไปมันก็สิมีสัมภเวสีอยู่หั้นมันเยอะ
โอ
มันหลายแต่ว่าถ้าเราขึ้นไปดียังดีนะขึ้นไปได้เพราะว่าขึ้นไปมันต้องได้ครอบอยู่หั้นนะ
้ อืม
มันพระอยู่ในหั้นน่ะเพิ่นบ่ได้ต้องการว่าให้ขอเลขให้ขอเบอร์แต่ว่ามันสิมาเอง
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นไปปฏิบัติธรรมโดยตรงเพิ่นบ่ได้
อืม คันเพิ่นให้เพิ่นสิให้เองเนาะ
ให้ก็มาจากพระพุทธรูปองค์นั้นล่ะที่เห็นน่ะ
อืม ค่ะ อืม ก็จะประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม
เห็นบ่ ความรู้สึกเพราะว่าเครื่องขึ้นไปแล้วขนหัวแม่ลุก ความรู้สึกที่
ที่ขึ้นไปนำกันคนมื้อนั้น
เฮาขึ้นไปฮอดแม่นบ่แม่อืมขนาดแม่ไปบ่อยๆแม่ยังขนลุกบ่
อืม ขนลุกมีงวดหนึ่งแม่ไปนั่งจำศีลไปนั่งจำศีลไปนั่งสวดมนต์ภาวนา
ค่ะ ค่ะ
อั่น เพิ่นมันหลาย บ่แม่นเว้าก็บ่ได้ว่าเจ้าของเก่งบ่ได้ว่าเจ้าของดีบ่ได้ว่าเจ้าของรู้ไปเบิดบ่ได้รู้แต่ว่าเว้าตามความที่เจ้าของเห็น เพิ่น สวดมนต์ไปหลายๆสวดมนต์ไปหลายๆก็
ค่ะ
มันสิเห็นเป็นแวบไปแวบมาเป็นหลายเข้ามาหาเราจั่งซี้
อืมค่ะแม่
จนสวดมนต์บ่ได้ก็พระอาจารย์ก็นั่งอยู่ทางนั้นก็หลายคนก็นั่งสวดมนต์
อืม อืม
ก็เลยว่าอุ๊ยคือหลายแท้ก็เลยว่าก็เลยพระเจ้าความเถิดก็เลยว่าโอ๊ยหยุดซะเกินอย่าฟ้าวมา
อืม อืม
บอกสัมภเวสีนะ
อืม
หยุดซะเกิ นจั่งซี้
ค่ะ
ก็
อ๋อ
เลยอั่น สวดมนต์แล้วก็เลยว่าอุ๊ยมันหลายแท้ก็เลยว่าเพราะว่าเฉพาะอาจารย์เพิ่นว่าสัมภเวสีนี่ล่ะแต่ว่าศักดิ์สิทธิ์มันสิ่งอยู่นี่เดี๋ยวอาจารย์เราสิเห็นมีฮอดอั่น
สัมภเวสีหลาย ค่ะ
เหล็กไหลมีฮอดหยังอยู่ในนี่ทางเทิงน่ะ
โอ้อยู่หันบ่ อยู่หม้องใดแม่
คือทางเทิงที่เราขึ้นไปน่ะ
ที่เฮาขึ้นไปเอาอยู่หม้องใด
เราขึ้นไปมันเป็นวัดเก่าเดะแต่ว่าเราคนธรรมดาเราสิบ่รู้
บ่ เอ้าบ่
คนธรรมดาที่เราสิบ่รู้บ่เห็นว่ามันเป็นจั่งใด
หนูก็นึกว่าเป็นผู้ธรรมดาแค่เพิ่นมาสร้าง ทำนี่ซื่อๆ
เพราะว่าเพิ่นนั่งไปเพิ่นจิตวิญญาณเพิ่นเห็นมันสิเป็นเบิดมันสิเป็นวัดเก่าเป็นเจดีย์เก่าเป็นวัดเก่าอยู่ในภูพู้นน่ะ
อื ม ค่ะ
มี
อืม
มันมีเบิดสิ่งที่อยู่ในหั้นน่ะ
ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หม้องนี้คือแม่นับถือ
มีเบิด สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในหั้น จ้ะ
เนาะค่ะเนาะแล้วแม่จะไปประจำ
ที่ ก็เออไปประจำ
จ้ะ ก็แสดงว่าหลังจากที่มื้อนั้นเฮากลับมานี่แม่นี่ฝันเนาะ
มาฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี้
ฝันเมื่อคืนนี่ฝันเมื่อคืนนี่
ว่า
งูโอ๊ยพันกันหลายๆเลยมันเป็นกองพันกันหลาย
งูโตใหญ่บ่แม่
ๆบ่โตบ่ใหญ่โตพอดีส่ำกันเบิดเลย
อืม สีหยังคุณแม่
นั่นมันสิมีเจ้าของยืนคือจั่งซั้นล่ะยืน
ครับ
ฮะ
คืออั่นเจ้าของงูน่ะยื
อ๋องูนี่
<laughs>
นเฝ้างู
มีเจ้าของพร้อมบ่
มีแต่ว่าหากบ่แม่นคน
เอา
มันเป็นเจ้าของ
เป็นเจ้าของงูแต่ไม่ใช่คนก็สิ
งู เป็นเจ้า บ่แม่นคน
บ่แม่นอัน
พวก
แม่อันเจ้าของแบบไอ้นี่บ่เป็น
เป็นเทวดา
เป็นยืนอยู่จั่งซั้นล่ะแต่ว่ากองงูมันสิยืนมันสิกอง
ก็เป็นงูคือกันบ่
บ่ได้เพิ่นบ่ได้เป็นงูแต่ว่าหั้นเป็นลางๆเป็นลางๆที่ยืนเฝ้างูกองงูน่ะ
เป็นคล้ายๆรูปคนบ่ค่ะ
เป็นคนนั่นล่ะใส่ชุดสีดำจั่งซั้นล่ะ
อ๋อเป็นคนใส่ชุดสีดำได้ถือหยังบ่
แต่งูก็ตัวดำบ่ได้ถือยืนอยู่ซื่อๆยืนอยู่ซื่อๆ
อ๋อ ซ้ำงูนี่เป็นบริวารแม่นบ่ โอ
ยืนอยู่ซื่อๆเลยยืนอ้ยู่ซื่อๆแล้วก็งูน่ะมันสิเป็นกองพอดีแม่จักย่างไปหยังบัดเห็นงูก็เลยเลื้อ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 ยมาเห็นแม่ย่างก็เลื้อยเลื้อยมาก็มาเอี้ยมาพันโตเข้าพัน
จ้ะ
ครับ
โตเข้ามัดเข้าพันโตเข้า
อืม
พันจักโตแม่
สี่
พันละสี่โต
พันสี่ตัว
ครับ
งู
งูพันสี่ตัว
พันจักตัวก็แม่
มันไล่มาสี่ตัวพันโต
พันโต
สี่ตัว
สี่ตัวครับ
โอ
ว่ามันสี่ตัวมาพันโตเข้า
้
โอ้พ่อแม่ตีว่าเป็น74ดอกเขาเป็นเนาะ
โอ้งูหลายก็จริงอยู่แต่ว่าพันแม่นี่แค่สี่ตัวเท่านั้น
สี่ตัวแล่นเข้ามาสี่ตัวพี่มันแล่นเข้ามาสี่ตัว
ครับ
อ๋อแม่ก็เลยตีเป็นไอ้74
74
ก็เลยตีว่า74
อ๋อให้แม่ถือนะสิได้เอานำ
โอ้อ่ะให้แม่ถือให้เพิ่นเลย
แต่ว่าแม่บ่มั่นใจเดะแม่ฝัน
ครับ
ก็บ่
ครับ
ซื่อๆซื่อโลด
เป็นหยังแบบว่าอันนี้คือบ่ได้มั่นใจแต่ว่า
ครับก็เป็น
เฮาตีไว้ก่อน
ในความฝันเจ้าของฝันเห็นกองทัพงูแต่ว่างูวิ่งเข้ามามันแล่น
ครับ
อันนี้มันเป็นความฝันเนาะ
เข้ามามัน สิลอยๆๆๆเข้ามามาพันมันมารัดตัวก็เลยความรู้สึกว่าสิมีเคราะห์หรือสิมีหยังน้อก็เลย
ค่ะ
มีโชคเนี่ย
ว่าจั่งซี้แหม
มีโชคเพราะว่าเราไปนำกัน
ก็เลยคิดว่า
มื้อนั้นไป
ก็เลยว่าเออก็คิดว่า
ไหว้พระนำกัน
เอียงมาทางนี้นิดนึงแม่นิดนึงนิดเดียวโอเค
เฮ็ดจั่งใดก็
ค่ะโอเคค่ะ
จ้ะ
ถูกครับตัวนี้
แต่ว่าแม่ฝันแล้วพี่น้องเพราะว่างูรัดตัวแม่แล้วนะคะแม่ตีเป็นตัวเลขนะคะสรุปจะ
เป็น แม่ฝัน
จ้ะ
ตีเป็น74เมื่อนั้นแม่ให้ตัวใด
95
95
95
95โอ้เอา17มาแต่ไสน่ะ
17เพิ่น
17 ที่เห็น
ก็เด้
เห็นแล้วเพิ่น
ฐานพระพุทธ
เพิ่นเห็น
อ๋อในอ๋ออันนี้ของอัน
รูปเห็นไหมครับ
เออของเพิ่นเพิ่นไปนำกันเพิ่นเห็น
ไปนำกันเด้มื้อนั้นน่ะขึ้นไปไหว้นำกัน
อ๋อไป
แต่ว่าเพิ่น
อ๋อ
แม่แดงบ่เห็น
เออ
ค่ะ
ครับ
บ่เห็นบ่เห็นจั่งใดก็บ่เห็น
แม่มีผมเห็นผู้คนเดียวอ่ะสี่ห้า
เออเห็นผู้เดียว
เจ๊ตังก็เห็นอยู่ 17
สี่คน น่ะ
นั่นเด้
ค่ะแต่บ่ได้ลงคลิป
แต่ก็
นั่นเด้
เฝ้าระวังไว้
น่ะ
<laughs> เห็นอยู่
ด้วยครับเดือน
อืม
เพราะว่า
1771
เลข7มันชัดมาก
นั่นเด้
แม่
แต่แอดไม่ได้ลงคลิป แต่มี่ก็พูดอยู่แต่ถ่ายคุยกันอยู่
พูด
ก็บ่แน่เดะ
ว่าเลข 7นี่ชัดที่สุดเลย
แต่ว่า17แต่ว่า1มันเป็น7คือเก่าเลข1ก็เป็นเลข7คือเก่าเลข1 น่ะ
มันอาจจะเป็น77สิบ่แม่อ
ครับ
เออั
นนี้แม่ก็คิดถึงได้พี่น้องกันไว้เนาะแม่เนาะ แต่ว่าที่แน่ๆคือวันนั้นคุณแม่นี่ให้95นะท่านผู้ชม95เนาะแม่เนาะ
ฟันต่อหางเลขคือ95นะครับ
ฝันต่อหางเลขคือ95แต่ว่าเมื่อคืนนี่
ฝัน
แม่ฝันอีก
เห็น
ก็เลยเล่าสู่ฟัง แต่คุณแม่บอกว่ามั่นใจไหม
บ่มั่นใจ
ไม่มั่นใจ
บ่มั่นใจเด้อพี่น้อง
บ่มั่นใจจักโตแต่ว่าหากเว้าสู่ฟังแต่ว่าแล้วแต่ FC สิเอาไปซื้อแต่ว่าก็แล้วก็แล้วแต่เพราะว่าความฝันถ้า
ครับ ครับ
ค่ะ
ฝันออกมาลางเทื่อมันก็
มันตรงคือจังหวัดที่ผ่าน
มันตรง
แม่
มาเนาะครับเนาะ
เออมันตรง
พ่อเอาลง ค่ะ ก็คือจริงๆก็แม่เพิ่นก็บ่อยากเล่าดอกแต่แอดมินก็ว่าเล่าให้ FC ฟังแหน่ย่านเทื่อย่าน FC พลาด
ก็แล้ว อันผู้เพิ่นฝันก็โอ้
จ้ะ
ผู้เพิ่นตีเป็นก็แล้วแต่เพิ่นสิได้ตีเอาซี้แหม
ครับ
จ้ะแม่
เออ
ฝันเอางูรัดโตนสี่โต
อืม
ครับ
ฝันว่างูรัด
แม่ก็ตีถูกแล้วเนาะครับเนาะ74งูก็เป็น 7นะครับ
ก็ 7447 74ก็เลยตีเอา ก็เลยตีไปจั่งซั้นล่ะ แม่ก็ตีไปจั่งซั้นล่ะ
ครับ ครับ
เราสู่ฟังเนาะค่ะคุณแม่เนาะบ่แน่เด้
อืม ค่ะ
คุณแม่แดงนะครับเป็นคนมีเส้น
เทื่อดวงเฮาอาจจะถูกกับคุณแม่ก็เป็นได้
เออ
แม่น
จ้ะ
เพราะว่าคุณแม่เราเป็นคนที่บ่ซื้อเลขอยู่แล้ว
บ่ บ่ซื้อเลข บ่ได้ขอ บ่ได้
แต่เว้าให้หมู่ฟังนี่ถูกตลอดแม่นบ่
เว้าให้ฟังเออ แม่น แต่ว่าให้คนฟังนี่ถูกตลอด
อื ม
ครับแม่อย่าซื้อเด้อ
ค่ะ
บ่ แม่บ่ได้ซื้อเดะแม่บ่ซื้อ
ครับ
<laughs> แม่จะซื้อเด้อคัน
เห็นบ่เห็นว่าบ่ได้ซื้อ
แ
แม่ซื้อจ้ะ
บ่ซื้อ
ม่แดงบอกว่าแม่แดงบ่ซื้อเด้อครับเด้อ
บ่ซื้อ บ่ว่าบ่มัก
ฮะ
FC ครับ
อยู่แล้ว แต่ว่าหากเว้า
เออ
ครับ
บ่ได้มักนั่นแต่ว่า
ผู้ใดอยากซื้อนำก็ให้ซื้อโลด
หากแต่ว่าความฝันก็ฝันก็บอกหมู่อยู่
แต่แม่บ่ให้ซื้อนะคะท่านผู้
ครับ
บ่ซื้ออืม
ชมก็สิประมาณนี้
แต่ว่า FC อยากซื้อก็ซื้อเลยนะครับเด้อ
เออ FC แต่ว่าเพิ่นก็โทรมาอยู่เรื่องอันที่โอนเงินก็เลยว่าแม่บ่เอาเด้อเรื่องปัจจัย
ครับ
บ่ขอรับปัจจัย
ครับ
อ๋อ
บ่ขอรับปัจจัยเพราะว่าทำบุญโดยตรง
อืมคันพี่น้องได้ก็ให้ได้ไปเลยบ่
ครับ
ก็ได้ไปเลย
โอ้ยแม่คือใจบุญแท้
อืม
ให้ไปทำบุญตรงไหนก็ได้บ่แม่
พี่น้อง
เออ ไปทำบุญไส
อ๋อ
มีเด้บางหมองเขาเจ้าเลขเขาเขาเจ้าแบบขออัน่เอาเงินน่ะแม่
ก็ได้ บ บ่
แต่ว่าซุมหนูแบบบ่ได้ซื้อเนาะบางเทื่อ
แม่บ่รับ เออ
ครับ
เราก็บ่ได้ซื้อแต่ว่าก็คือบางคน
แม่บ่รับเพราะว่าบ่รับ
เขาก็ซื้อ
เพราะว่าหยัง บ่รับปัจจัย เพราะว่าทำบุญอยู่ไสมันก็ได้เพราะว่าแม่สาธุนำ
อืม ค่ะ
ครับ
มันก็ได้แล้ว
นี่
อืม
สาธุไปแล้วมันก็ได้เป็นบุญแล้ว
ป๊า
สาธุเด้อแม่
ส
สาธุนะครับ
เด้อ
าธุหายากเด้อคนคือแม่
เด้อเอา แม่นครับ
ครับ
ฝากบอก FC นะครับ FC ท่านใดที่ฟังที่ชมคลิปนี้แล้วนะครับผมถ้าสมมุติว่าถูกหน่อยถูกหลายอยากทำบุญจัง
จ้ะ ถูกน้อยถูกหลายถูกน้อย
ให้พี่น้อง
ซี่นะครับ
ก็
ทำบุญเลย
เออ ไป
ทางแม่แดงบ่รับนะครับบ่รับปัจจัยนะครับ
ทำวัดใดก็ได้
ค่ะ
บ่รับปัจจัยนะครับผม
บ่รับปัจจัยไปทำวัดใดก็ได้ เพราะว่ามันก็เป็นบุญคือเก่า
อื ม
ครับให้
ก็อนุโมทนาสาธุนำถ้าถือ
อื
ครับ
ครับผมให้
ม
FC นะครับนำไป
ค่ะ
ถวายวัดใดก็ได้เฮ็ดหยังก็ได้นะครับ
ไปถวาย
ให้
ที่เกี่ยวกับการเฮ็ด
เราอยาก
คนยากไร้อิหยังก็ได้
ทำบุญกุศลนะครับผม
ได้บุญเบิด
แม่
ครับ
จ้ะ
ถ้าแม่นว่าเขาเจ้าถือแม่อยากเอาไป
คุณแม่เพิ่นก็ใจดี
จ้ะ
ให้คนยากไร้บ่แม่
ใจดี
ให้คนยากไร้จั่งใดก็ได้ เพราะว่าว่าแต่คนที่บ่มีกินน่ะ เราก็สิมีต่อไป
อื ม
ครับครับอืม
ให้คนที่บ่มีกิน
อืม
ครับ แบ่งปันเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
แบ่งปัน
ครับ
เพราะว่าบ่ขอรับปัจจัยมันสิถูกหลายปานใดก็บ่ขอรับปัจจัย
โอ้ยแม่คือจิตใจดีแท้พี่น้อง อืมบางคนเขาเจ้าก็อยากเฮ็ดบุญ
ให้ไปทำบุญเลยเนาะแม่เนาะ
ไปทำบุญ
นำเนาะ
แล้วแต่ FC สิไปทำบุญเพราะว่า
ครับ ให้ทำบุญต่อเลยที่ใดก็ได้
FC อยากเฮ็ดหยังก็แม่ก็สาธุนำ คันมันถูก สาธุอนุโมทนาสาธุนำ
อืม อืม
เพราะว่าอยากทำบุญ
วัดที่แม่ไปเฮ็ดบุญนี่เพิ่นอยากเฮ็ดอิหยังคะอยากสร้างอิหยัง
ก็เพิ่นก็บ่ได้ว่าอยากสร้างหยัง
เพิ่นบ่ได้อยากสร้างหยัง
บ่ได้ว่าอยากสร้าง เพิ่นมาปฏิบัติธรรมโดยตรง
เพิ่นอยู่ธรรมดาเนาะแม่เนาะบ่ได้ว่าอยากหวังสิ่งตอบแทนหันนี้เนาะ
มาปฏิบัติธรรมจ้ะ จ้ะ ที่ว่าเพิ่นอยากได้น่ะ คือว่าเพิ่นอยากได้อยู่ เพิ่นว่าบ่อยากสร้าง เพิ่นก็อยากได้ อั่น ท้าวเวสสุวรรณ
อืมปู่เวสบ่ค่ะ
ท้าวเวสสุวรรณอยากได้ปู่เวส
อืม
ที่เพิ่นอยากได้นะ
ก็บ่แน่แม่แต่ว่าแม่อาจจะแบบให้ทำบุญเทื่อแม่เว้าจั่งซี้ว่าเอออยากได้ปู่เวสสุวรรณบ่แน่เทื่อตัวเลขมันเข้า
จ้ะ
เทื่อมีคนโชคหมานเทื่อเขาเจ้าร่วมมาเราอาจจะไอ้ไปบูชาปู่เวสมา
จ้ะ จ้ะ
ไว้อยู่วัดก็เป็นได้มันก็บ่แน่นอนเนาะ
จ้ะ จ้ะ
นะคะ
ที่เพิ่นอยากได้ก็เพิ่นอยาก
แม่นบ่
อืม
ได้ปู่เวสนั่นล่ะ ที่เพิ่นอยากได้อยากได้ปู่เว
เนาะ
อื ครับ
แต่ว่าที่ที่เป็นแม่นี่แม่บ่ขอรับปัจจัย
เฮาก็มีความหวังอยู่
ครับ
เพราะว่า
อืม
FC ถูกก็สาธุนำ เพราะว่าบ่ได้ว่าอยากได้
ค่ะแม่ บ่ได้หวังสิ่งตอบแทน
บ่หวังสิ่งตอบแทน
ค่ะ
มันสิมาเองของมัน มันสิมาเป็นอัตโนมัติของมัน
แม่หายากเด้อคนคือแม่แดงพี่น้องเนาะ แม่นอยู่บ่เค้นตะ
แม่นครับผมก็คือแม่แดงบอกเลยนะครับ
ค่ะ
ว่าบ่รับปัจจัยนะครับผม
อืมบ่รับปัจจัย
จะได้ FC ก็สามารถนำปัจจัยที่ได้นะครับ ไปทำบุญที่ใดก็ได้นะครับ ผม
<laughs> เลข
ที่เป็นการ
เลขปลิวโทษครับ
ที่บ่ว่าสิเป็นเฮ็ดให้กับคนยากไร้นะครับ
ค่ะ
หรือไม่ก็ทำที่วัดก็ได้นะครับ
เพราะว่ามันบ่ได้บ่ขอรับปัจจัย
ครับ
ให้ FC ถูกหลายๆ FC เฮงๆรวยๆมั่น
ครับ
ครับผม
ซ้ำเฮาได้บุญแล้วเนาะแม่เนาะ
ๆจ้า
เน้นย้ำอีกเทื่อนึงเด้อครับเลขตัวที่แม่ฝันนะครับ แม่ตี
1มันสิตัวเดียวกันกับเลข7
ครับ
มันก็เลยมาออกอัน8
อืม
87
87
ครับ แต่แม่บอกผมตอนตรงๆเลยเด้87 คอยไม่เอา4เป็นหลักร้อย
อืม
แต่เป็น4เว้ย478นะแม่เนาะ478นะครับ
อืม
คุณแม่เพิ่นบอกนะครับ
ท่านผู้ชมใครเขามาแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องนะคะเป็นเพียงแนวทางจะได้ก็ให้ใช้สตินะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมคุณแม่เพิ่นบ่หวังสิ่งตอบแทนนะคะ
ที่แรกบอก2 ตัวคือ 78 ตัวเดียวนะครับ
บ่
ฝันกะเว้ากะเล่าให้ฟัง
ฝันก็เว้าความฝันให้ฟังบ่หวัง
แต่ว่าจะโชคจะหมานบ่ก็ต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่งเด้อพี่น้องให้ใช้สตินะคะ คุณแม่เพิ่นกะถ้าแม่นว่าพี่น้องถือพี่น้องก็สามารถไปเฮ็ดบุญได้เลยนะคะแม่ว่าปัจจัยเพิ่นบ่รับนะคะ
จ้า ไปทำบุญได้เลยบ่รับปัจจัย
ก็ให้ FC โชคๆมันหมานเนาะแม่เนาะ
จ้า
สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณคุณแม่แดงนะครับอีกครั้งหนึ่งนะ
จ้าขอบคุณจ้า
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับผม
ครับแม่ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ะ
โชค
ับ
ที่ให้แนวทาง
ๆมั่นๆ
ขอบคุณแม่
เนาะแม่
เฮงๆ
แดง
เนาะขอให้โชคๆมันๆ
รวยๆเด้ อสาธุสาธุ
ครับ
สาธุสาธุ
สาธุ
ผู้ใดเข้ามาชมในไลฟ์สดนะครับก็
ค่ะใครเข้ามาก็
ครับผม
ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะคะก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆ
ก่อนลงไลฟ์นะครับเดี๋ยวเอา ตัวเลขความฝันของ